อ่านแล้วน้ำตาไหลเป้ยโพสต์เศร้าถึงเด็กๆที่จากไปเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำหลายๆคนโศกเศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมากและกำลังเป็นกระแสข่าวที่คนทั้งประเทศต่างพากันพูดถึงถือได้ว่าอีกหนึ่งข่าวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยจริงๆกับเหตุการณ์ที่ทำให้หลายๆคนออกมาโพสต์ถึงกันอย่างมากมาย เศร้าใจมากๆกับกรณีสิบตำรวจเอกที่เคยถูกไล่ออกจากราชการได้เข้าไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความสูญเสียและยากที่คนทั้งประเทศจะสามารถทำใจได้เลยจริงๆล่าสุดดาราสาวเป้ยปานวาดซึ่งเป็นคุณแม่ลูกสองได้โพสต์ข้อความเป็นกลอนที่อ่านแล้วสะเทือนใจจนน้ำตาไหล ถึงเด็กๆที่นอนหลับไปและไม่มีวันได้ตื่นขึ้นมาอีกว่า ทำเอาหลายๆคนถึงกับน้ำตาไหลเมื่อได้อ่านโพสต์นี้ของเป้ยเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ